ใส่เกลือลงไป ตามด้วยพริกไทย อันนี้ก็เป็นเมนูกุลาซุปง่ายๆนะคะ วันนี้เราจะ อันดับแรกเรามาผัดหมูใส่น้ำมันนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนแล้วก็เอาหมูลงไปค่ะ หั่นหมูให้เป็นลูกเต๋าประมาณนี้นะคะ เพราะว่ายังไงเราก็จะใช้เวลาตุ๋นประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อหมูนะคะ เปื่อยนั่นเองแล้วเราก็จะมาเติมน้ำนะคะ พอเนื้อหมูเราผัดสุกแล้วหอม เราก็จะมาเติมน้ำประมาณ 250 ลิตรกับ ผงปรุงที่เราจะใส่ลงไปนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำนั่นเองค่ะ น้ำเราก็ใช้อย่างนี้นะคะ เราจะใช้ที่ตวงนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านว่าเติมน้ำไปเท่าไหร่ เติมน้ำนะคะ เติมน้ำเปล่านะคะ ไป200เนี่ยค่ะ275 ลิตรนะคะ กล้องก็ไม่ตรงค่ะ ใส่ลงไปนะคะน้ำใส่ลงไปเลย เพราะยังไงเราก็จะตุ๋นไปค่ะ2 ชั่วโมงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหม้อนะคะสำหรับ ใช้ตุ๋นนั่นเองค่ะ หม้อซุปนั่นเองนะคะพูดง่ายๆนี่ค่ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ มาใส่ผงปรุงลงไปนะคะ ผงปรุงก็เป็นผงปรุงสำหรับกุลาซุปนะคะนี่เป็นผงปรุงกุลาซุปนะคะ จะมีหอมแล้วก็มีปาปริก้านะคะ ถ้าเราอยากเพิ่มความอร่อยเราก็ซื้อปาปริก้าและปาปริก้านะคะ แล้วก็หรือพริกหวานหรือหอมนะคะหั่นใส่นั่นเองค่ะ ก็จะเพิ่มความอร่อยนะคะ เป็นเมนูที่สามารถทานกับข้าวสวยหรือว่ากับมันฝรั่งก็ได้นะคะ มันฝรั่งบดนั่นเองค่ะ ใส่ผงลงไปเลย แล้วเราก็จะรอให้เดือดนะคะ แล้วเราก็จะลดไฟลงแค่1หรือ2นะคะ แล้วก็จะทิ้งไว้ประมาณ2 ชั่วโมงนะคะ เนื้อก็จะเปื่อยและยุ่ยละเอียดนะคะ นี่ค่ะเรียบร้อย เป็นเมนูที่ทำทานง่ายๆค่ะ แค่ใช้เวลาตุ๋น2 ชั่วโมง แต่วิธีการทำง่ายโคตรๆค่ะ เนี่ยค่ะ สีน้ำซอสก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาตุ๋น วันนี้เราก็จะทานคู่กับมันฝรั่งนั่นเองนะคะ มันฝรั่งเราก็กำลังต้มค่ะ หม้อก็กำลังเดือดเลยนะคะ นี่ตั้งไว้คู่กันนะคะนี่ ที่เห็นก็จะเป็นหม้อมันฝรั่งค่ะ ก็กำลังจะเดือดนะคะ เดี๋ยวเรามาทานคู่กับมันฝรั่งจะอร่อยมากๆ เดี๋ยวเรามาทิ้งไว้นะคะ ให้ หม้อซุปนะคะ ที่เราตุ๋นไว้เดือดค่ะ แล้วเราก็จะ มาปิดฝาแล้วก็จะลดอุณหภูมิไฟลงนั่นเองค่ะ เรียบร้อยเมนูกุลาซุปนะคะใครๆก็ทำได้ค่ะ เป็นเมนูโปรดของคุณสามีนะคะนี่ค่ะ ไปทำทานได้ค่ะง่ายๆค่ะ จะมีนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีให้อ่านว่าใส่น้ำไปกี่ลิตรนะคะ ใช้เนื้อหมูกี่กิโลค่ะ อาหารเยอรมันทำง่ายๆมากค่ะนี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยมีบอกให้เรียบร้อยค่ะ ว่าใส่ไปเท่าไหร่เนื้อสัตว์เท่าไหร่มีพริกปาปริก้าใส่ไปด้วยแต่ของเราไม่ใส่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามารอให้หม้อเดือดก่อนหม้อเดือดเราจะไปหาฝา เราก็จะมาปิดฝาไว้เลยค่ะ เพราะว่าเดือดแล้วเห็นไหมคะ ปิดฝาไว้เลย เรียบร้อย แล้วก็ลดไฟลงนะคะ ให้เหลือแค่ประมาณ 3 ก็พอนะคะ เดี๋ยวเรามารอ2 ชั่วโมงค่ะ
Sir, die Obduktions- und Laborberichte sind da. Der Schuss ist nicht direkt mittig durchs Herz gegangen, aber führte zu einer starken Blutung. Der Tod trat nach circa einer Minute ein. Und die Kugel, die in der Wand gefunden wurde, kam definitiv.